สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Limited Game นะครับผมต้องขออภัยด้วยที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วกับเกม PES สองพันสิบเจ็ด นะครับ และซีรีส์นี้ผมก็จะทำ Master League นะครับผมถ้าผมเป็นผู้จัดการทีม Manchester United เป็นยังไง ไปสร้างตัวละครกันเลย ผมก็จะเลือกเป็นสัญชาติไทยก็แล้วกันนะจ๊ะ นี่สัญชาติของเราไง สัญชาติของเราโอเคนะครับผมเราก็ปรับแต่งหน้าตาของตัวเราเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ แล้วเราก็จะเลือกทีม ทีมที่เรารักที่สุดนะครับผม จะเป็นทีมอะไรไปไม่ได้นอกจากแมนยูอีกมาแล้วนะครับ เราก็เปิดตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างสวยงาม โอ้ มีโต๊ะแถลงข่าวให้เรียบร้อย มูรินโญ่หลีกไป Limited Game มาแล้ว นี่ก็ลูกทีมของเรา อุ้ย ลิเวอร์พูลครับสนใจเจมส์วิลสัน อือหือ คู่แข่งมาขอซื้อตัวนักเตะอย่างนี้ เราก็ต้องปฏิเสธไปสิ จะให้ทำไมล่ะ โอ้โห บ้าบอคอแตก โอเคนะครับผมนัดแรกของเรากับการคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอเคครับ
The warmest of welcome.
ผม
You know, whether
มา แล้วครับผมเกมแรกของเรา
you class him as ultra confident or arrogant, he knows how to entertain.
กับการคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็น
Hard to disagree with that.
ยังไงนะครับ
It is the sort of situation. Vardy. Albrighton with the ball through.
โอ้โห มาก็เกือบโดนเลยครับ
Great save, real class. Keeper
อาลู บิน
tries a through ball.
จ่ายผู้ช่องมาให้กับมา เซียว
Martial looking to get on the end of this.
เซียวล็อกเข้ากลางมาให้กับ โอ้โห โดนเสียบไปจังหวะนี้ กรรมการเป่าฟาวแล้วนะครับผม
Yeah, he's pulled him up for that challenge. Just a talking to, I think.
ว่ายังไงครับกรรมการ
Yes, it is.
หนึ่งเหลืองหรือเปล่า โอ้โห แค่ตักเตือนเหรอ โอ้โห แยกดัง
Got a chance from here.
มาครับ เราจะเอาปอกบายิงเลยครับ เปลี่ยนทรงผมเยอะใช่ไหมเราอะฮะ ยิงเข้าไปดิ โอ้โห ติด
Ball's loose, who's getting there?
The first line of, um, of stopping the opposition, and I think he's taken it to another level with his desire to get back and, and help everyone out.
Vardy passes it square.
โอ้โห
Done very well to get to that.
งานง่ายครับ
Oh, he made that look really easy, Peter, but I can assure you that wasn't a, a ready in this game augurs well for what's to come.
ปอกบา ปอกบาแข็งกว่า
It's been a very bright start from him.
แข็งกว่า รอจังหวะครับส่งมาให้กับดาเมียน
Goes wide.
ดาเมียน ล็อก ล็อก มา
Oh, it's opened up nicely for him.
เปิด ให้กับมาคิริยันโมโอ้โห
Oh, he couldn't get the direction he needed.
เกือบเป็นประตู
Yeah.
อาริบินโดน
And he has been fouled there.
อ้าวฟาวครับผม
Well, the ref's been lenient here.
อะไรอีกแล้ว ครับซาลิมา นี่
Doubt he'll get too many more chances.
โดนไป โอ้โห หัวเกรียนจริงๆอย่างกับเด็กไทยเนี่ย สัตว์ <laughs> เอาซาลิมานี่ได้บอลจ่ายทะลุช่องมาให้กับเจมี่วาร์ดี้
Now the pass.
เจมี่วาร์ดี้เจอฟิลคานาวาโรโจนเข้าไปครับ
Vardy gets his foot in there.
โอ้ยต้อง ขออภัยครับ ฟิลเปาโลมาลดินี่โจนนะครับผม
Mahrez going full steam down the flank.
อย่ามาเลสดวลกับมาเตโอดาเมียนอ้าว
Oh, glorious footwork. Drills one in.
โอ้โห ยังไม่ออกครับ ยังไม่ออก มาเลส มาเลสยังได้บอล มาเลสโดนจิ้มโดยดาริบิน ดาริบินเคลียร์มาให้กับสลาตันอิบราฮิโมวิช
Blind demonstrating fabulous determination. The half-time whistle goes.
หมดครึ่งแรกไปครับศูนย์ประตูศูนย์
And it
มาครับต่อกันที่ครึ่งหลัง พอพกบา
start of another forty-five minutes.
ไมเคิลคาริกออกขวามาให้กับเอนเดอร์โอเลเซีย มาเลเซีย
Tight old game so far.
มาให้กับมา
Can that change now?
คิทาเรียน ดาเมียน ดาเมียน โอ้จ่าย อะไรของมึงเนี่ย
Now it's Vardy.
ส่งตีนแล้วครับ
Huth.
โรเบิร์ตฮูด โอ้ดันสูงมาเลย
Vardy. Huth passes it through.
ตอนนี้ยิงโอ้ โหมันได้แฮเซฟ
This could fall anywhere.
โดนซ้ำจังหวะนี้เรียบร้อย
There's a goal!
โอ้ยเฮียโดนเลย
Unbelievable. That could turn out to be a big, big goal.
ซาลิมา นี่ครับซ้ำไป โอ้โห เด อาร์ กูหมดสิทธิ์ หมด สิทธิ์จริงๆนะเว้ย
De Gea did well.
อะไรเนี่ย กูจะตกงาน กูจะตกงานแน่นอน ผู้คุมอย่างนี้ไอ้สัตว์ อิบา
Ibrahimovic plays a clever pass.
ไปกับ มาเซียวยิงเรียบร้อย ตีเสมอจนได้นะครับผม อองโตนี่มา
Manchester United are back on level terms.
เซียว นี่นี่นี่ดีใจสะใจสะใจยังไงล่ะ
Martial simply wasn't going to decline an invitation like
อ๋อ
Tries a through ball.
โอ้โหยิงเรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อยเลยครับสลาตันยิง
Manchester United!
จังหวะนี้
They've done it! It was coming! They have their reward!
ต่อให้เป็นพ่อของชไมเคิลมาเซฟก็ยังเข้านะครับ โอ้โห
Pretty simple finish in the end.
สวยงาม จริงๆ
What do you think, Jim?
It's Rarely a problem when that much time is afforded in penalty box.
เสียงเชียร์ครับ กลับมาดัง กระหึ่มอีกครั้ง
Nobody sensed where the danger was lurking.
ในโอลด์แทฟฟอร์ด
Now it's Slimani.
อ้าวอ้าวอะไรเนี่ยอะไรอะไรซาลิมานี่อะไรคาริเคีย
Smooth forward.
ให้แรชฟอร์ดมง มาคิตยานจ่ายทุกช่องมากับควรมาต้าถึงเปล่าไม่ถึงนะครับโอ้ข้อมูลครับเบอร์สมัคร
Now the pass. It's the goalkeeper's to claim.
ตอนนี้ทดเวลาสี่นาทีแล้วกรรมการเป่าหรือเปล่าเรียบร้อย
And that will be the final hour.
เราก็ทำได้สำเร็จนะครับพา
The big day was their day.
แมนยูชนะ เลสเตอร์ซิตี้ครับเหมือน
A day for them and their fans,
เหมือนของจริงเลยครับสองประตูต่อหนึ่ง
and truly proud line in their history.
คว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ไว้ได้โอ้ โห
So on to centre stage come the centre
เสียใจเลยนะ ครับ มาครับผมหลังจากที่เราพาแมนยูคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ไว้ได้ เราก็จะมา ลุยพรีเมียร์ลีกนัดแรกกันเลยนะครับผมโอ้โหนัดแรกมาก็เจองานหนักแล้วครับอาร์เซนอล ที่เมื่อวานเพิ่ง ยัดเยียดความปราชัยให้กับเชลซีไว้สามประตูต่อหนึ่งนะครับผม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับผมเด็กอาร์เซนอลก็อย่าคิดมากนะบอลมันมีแพ้มีชนะมีเสมอนะครับก็ดูเหมือนลิเวอร์พูลดิ ยังแพ้ฮัลซิตี้เลยนะอย่าคิดมาก ครับผมลุยกันเลยดีกว่า
against Manchester United. I'm Peter Drury, and providing analysis and expert opinion alongside me
มา แล้วครับเริ่ม เคลียร์เกม นะครับผม
will be Jim Beglin.
Thanks for the intro, Peter.
And it's Rooney.
โอ้โหมาริ
Monreal does well there, alert.
เอา อ้าวมาต้ายังได้บอลครับ
Some excellent tackling here, and that one a perfect example.
จ่ายมาครับอีบา จังหวะนี้อีบายิงโอ้โหติดบล็อก ลิการ์ดยิงอีกครั้งโอ้ปีเตอร์เช็ค
Great strike, but the keeper's equal to it.
ก็ยังเซฟครับ โอ้โห เหนียวกันจริงๆเลยทั้งปีเตอร์เช็คทั้ง
Pogba.
เด เค อาร์ รูชิรูทำอะไร
Can he finish?
โอ้ ยังไม่โดนครับ เด เค อาร์ ว่างมา อ้าวพลาดครับ
Can he
โอซิลได้บอล จอนี้ยิงโอ้โห
finish now?
โดนนำก่อนอีกแล้วครับแมนเชส เตอร์ยูไนเต็ดเรา
Arsenal take the lead.
เมซุตโอซิล ไอสัตว์ กระชากมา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 สุดเส้นสุดเส้นแล้วทำไงครับ
Nicely controlled.
เปิด พอกบายิง
Lingard
โอ้โหปีเตอร์เช็คเซฟอีกแล้ว
drills one in. Loose. He's looking to get there first.
ไอสัตว์ไปแดกข้าวเหนียวมาหรือไงวัน นี้
Oh, that's neat. Try something new. Koscielny.
อ้าวมา ต้าแต่บอลมาจังหวะนี้
The ball's come loose and the chase is on.
จ่ายมาให้กับซาลาตันยิงโอ้โห
Juan Mata
เลยหมดเลยครับ
crosses it in low.
อ้าวแต่มาต้ายังได้บอลโอ้โหอะไรมาซาลาตันพระเจ้าโอ้โห เสียบอลแบบง่ายๆเลยครับ โอ้โห หมดครึ่งแรก
The referee brings the first half to a close.
ครับ
Not the most convincing.
เริ่มครึ่งหลังกันต่อเลย
Here we go again then.
อ้าวคาริใจให้ใครครับเมื่อกี้
Manchester United need to get the balance right and sort this out. Ambition must be complemented by...
Carrick. And it's Rooney.
นี่จ่ายรู้ช่องให้กับซาลาตันซาลาตันมาอีกแล้วซาลาตันยิงโอ้โหปีเตอร์เช็คใช้ใช้ตีเซฟอีกแล้ว
Ibrahimovic. Ibrahimovic hits it! Decent strike, kept it fizzing low.
เซฟอะไรนักหนาครับปีเตอร์เช็ค ลูนี่กระชากมาเองแล้วเปิด
And he's whipped it in low.
เอ้า ลิงการ์ดยิงตีเซฟอีก แล้ว
Very well to get to that.
โอ้โห
Well, I can only add that he's got reflexes that are in perfect working order, Peter.
โอ้ โหพ่อมึงครับพ่อมึง
That was very good to watch.
Lingard. Spoon forward.
เอาลินการ์ดจ่ายทะลุช่อง ไหมกับซาลาตันซาลาตันไปแล้วครับสามลุมหนึ่งยิง
Decent looking ball. A chance!
โอ้ปีเตอร์เช็คเซฟอีกแล้ว
And he's on his way! Hector Bellerin
โอ้โห พ่อมึง
gets good distance on it.
ลินการ์ด
And it's Ibrahimovic.
มาให้กับอิบาอิบาชิป
Ibrahimovic
ยกมาให้กับ มาต้ามาต้าโอ้โหช้าครับ
needs to think one in.
อ้าวลูนี่ยังได้บอลมา
Gabriel
ให้กับลินการ์ดลินการ์ดยิงโอ้โหข้อ
boots it to safety.
มือปีเตอร์เช็ค
The lead stays in. Mesut Ozil. Oxlade-Chamberlain. And the finish!
Well, after that scare, surely they'll manage to keep the ball out of the danger zone. Moments like that are not good for the well-being of their fans, I can assure you of that.
อาวา เลนเซียพลาดโอ้โหเกือบโดน
Now the pass.
โอ้โหหลุดเป็นทุ่งข้าวสาลีเลยสัตว์
Monreal tries a through ball. The shot's on! It's a carbon copy of their previous miss.
โอ้โหไม่ทันแล้วครับ
Yeah, they, they should.
โอ้โห
So that's it.
แพ้ ครับ
It is all over.
แอนยูกู
Has been a hugely disappointing start here, and the critics will be sharpening their knives.
ไอ้สัตว์ โอ้โหแรชฟอร์ดลงมาเกาหน้า เลยครับ
Boss has some questions to
ปีเตอร์เช็คแม่งหนึกจริงไอ้สัตว์ โอ้โหอะไรเนี่ยเชลซี มึงแพ้สโต๊กคาบ้าน สี่ศูนย์ เลยเหรอ โอ้โหกูจะบ้าตายเป็นไปได้ยังไงครับ ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลก็รักษาฟอร์มนะครับแหม <laughs> แพ้คาบ้านอีกแล้ว แมนซิตี้ก็แพ้คาบ้านให้กับเวสต์แฮม เราไปดูตารางคะแนนกันก่อนนะครับผม โอ้สโต๊กซิตี้อยู่ที่หนึ่ง ก็แม่งเสือกไปชนะเชลซีตั้ง สี่ศูนย์ เนี่ย โอ้เชลซีก็ ก็ก็ก็นะนั่นแหละ เนี่ยโหสามตัวแล้วครับเบเยริน ไกตันและมาโครอยส์โอ้โห ผมคิดว่าผมน่าจะยังไม่ซื้อนะ หรือเปล่าหรือว่าจะซื้อไปเลยอืมคิดหนักคิดหนัก นี่ดีกว่าผมคิดว่า ผมจะซื้อเบเยรินมาเพราะทีมเราขาดแบ็คขวานะครับผม ยื่นไปเลยครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหเบนฟิก้านะครับต้องการซื้อ มาโกสคันนาวาโลโฮของเรานะครับโอ้โหคิดหนักเลยนะครับ ซื้อไปในราคาสิบเอ็ดล้านปอนด์ อืมผมคิดว่าผมจะไม่ขายโลโฮนะ เออ โอเค โอเคครับโอ้โหอาร์เซนอลครับ ตกลงยอมรับข้อเสนอนะครับโอ้โหในราคายี่สิบห้าล้านปอนด์ ดูเงินกูดิเงินกูมีสามสิบสองล้านปอนด์ คิดหนักเลยคิดหนักเลย แต่ไม่เป็นไร เมื่ออาร์เซนอลปล่อยให้เราซื้อเราก็ จัดไปอย่าให้เสีย โอ้โห เงินเหลือ เจ็ดล้านปอนด์ครับ ไม่เป็นไร โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เป็นประมาณนี้ละกันนะครับ สำหรับโหมด เอ่อ Master League หรือเปล่าวะ ก็จำไม่ได้นะครับผม ถ้าผมเป็นผู้จัดการทีม แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหน อยากให้ซื้อตัวอะไรหรือ เออ นั่นแหละ อยากให้ซื้อตัวอะไร ตำแหน่งอะไรนะครับผม ก็สามารถคอมเมนต์ ใต้ช่อง YouTube ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ.